มีดไหม
ช้อนนะกูชอบ
เออ <laughs> ขูดกับไปได้ช้อน
ทำไมมันไปอะจ๊ะ
เดรัจฉานฟีล์ม สองพันยี่สิบ เต็มใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาดูมือสมัครเล่นติดฟีล์มโทรศัพท์กันพี่น้อง เรามาลุ้นกันนะครับ เราลองมาดูกันที่ว่าจะทำสำเร็จเสร็จสิ้นสวยปิ๊งเหมือนมืออาชีพเขาทำกันหรือเปล่า
เดี๋ยวแกะไม่ออก
อืมเอามีดไหมเอามีดไหม เอามีดไหม
ช้อนนะกูชอบ
เออ <laughs> ขูดกับไปได้ช้อน
นี่ไง
ใครเขาช้อนขูดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะไม่ออก
เอา
นี่ไง
ช้อนไม่ขมนะช้อนอ่ะ
เนี่ย
ขูดเองเอาใช้มือใช่ไหม
โอ๊ย ออกแล้ว
เรียนเรียนก็เปิดเนี่ย
อื
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ม
ทำไมไม่มีแม่ไตกันเลยไปไหนมาเนี่ย
นี่ไงฟิล์ม
เหรอ ฟิล์มกระจกหกเด้อฟิล์มกระจกหกด้านวะ
หกด้านยังไงอะ
อืมเอา ไม่รู้
ซีโง่ใช่ไหม
ใช่มันมีของไอ้นั่นมาเปล่าลูก
ของเคสอะ
เออของเช็ดอะน่าจะมีอะเนาะ
มีเละ
เดี๋ยวดูดู
เฮ้ยมีเปล่า
นี่ต้องแกะดูนี่ด้วย ถ้าไม่มีเสร็จเลยใช่ไหม ต้องเอาของที่ของท่านไหม
มี มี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 
มีไหม ไหน
มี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 อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
อืม อืมอีอะไรก็ในนั่นน่ะเอาไปเล่น
อ๋อติดข้างหลังหรือเปล่า
ไม่ใช่ติดข้างใน
ใช่อันนี้ติดข้างหลังอันนี้ติดข้างหน้า
เหรอ แล้วไหนของเช็ดอ่ะ
ไป อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่แบบเอาไว้ลอกหน้าจอแบบนี้
เนี่ยเนี่ย
หลุดไปแล้ว
แล้วนั่น
นี่น่าจะเป็น
อ๋อ
ใช่กับโกหัวเป็นที่เก็บ นี่ไง โอ้ยยุงกัด
อืม เขาซื้อรถมาไหมมาวิ่งขายติมไป
เขาจะวิ่งตลาดไง
อ๋อวิ่งละ ดูไอ้หนูมันมีเม็ดอะไรติดด้วยป่ะไม่รู้นะ เฉดลองเฉดลองดูให้ดีมีเม็ดอะไรติดบ้างป่ะ
เลือกใคร
ใครอ่ะ
มาแล้วมาแล้วกลับบ้านแล้ว กลับบ้านนะ
ใคร
คุณคุณเนยอยู่ป่ะคุณเนยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
คุณเนยอยู่ป่ะ คุณเนยอยู่บ้านมั้ยคุณเนย
ไปสวน
อ่าไปตัวนะ
พี่ได้ไปด้วยดิ
ไปเก็บตลาดกันเด้อ
ไปด้วย นะขี่จักรยานคันนี้ตาม
ไปเหรอ
ไม่รู้หมาไล่กัดเปล่า
เจ็ดสวยเลยนะไอ้สวยเลยนะไอ้ดีเลยนะ
เหมือนที่ตามไหมนะ
ยุงกัดอ่ะ
เออช่างมันยุงกัดก็
เฮ้ยลง
คุณล้อ คุณล้อท่านไปโรงเรียนก็ใครนะ เนอะเออเอารถไปเองบ้างเพิ่งเพิ่งเปิดได้สี่วันห้าวันเนี่ยนะ เออเอารถอะไรไปอ่ะ เฮ้ยคันเก่าอ่ะมอไซค์คันเก่ามอไซค์ใช้เครื่องไปนะ เอ้า ใช้เครื่องเลื่อยแล้ว ซอมมี่
ยางแตก
อย่างแต่มีปัญหาทำให้เครื่องติดก่อนนี่ได้ไหม
โอ้ยยุงเยอะอ่ะ อืม พร้อมยัง
อืม
คืออะไร
เออเออติดฮะ
นี่เห็นไหม
อืม
ทีเนี้ยเราก็จับแบบนี้ใช่ไหมแต่เรา
เออ
ลอกแบบนี้
มาตรฐานมันติดวางกับมือวางกับพื้นไม่ได้เหรอ ไม่วางก็เขาวางกับพื้นไม่ได้ให้พื้นมันนั่นๆอ่ะ
ได้ได้
เออ
เจ๋วเจ๋ว
เออ ครูอะไรก็สอนนะครูเหรอ หลายคนนะ พระชนสอนนะ หืม รู้จักครูหมดทุกคนยัง แล้วในห้องรู้จักกันหมดยัง โอ้โหเจริญ
โอ้โหล่ะ
หนูจำได้ทุกคนเลยเพื่อน
อะไร
ได้ ห้องมีอยู่ประมาณสามถึงเจ็ดคนอะจำได้หมดเลย
อ๋อ
จำได้ยันชื่อแม่
นะชื่อแม่แล้ว
พี่เมย์เรียนพอ ใช่ปะ พอ
หืม เรียนเลย
พี่เมย์เรียนพอปะ
เรียนพรอเหรอ
น่าจะ
เรีย
อืม
พร้อมนะ
อืม
พร้อมยัง
อ้อม
พร้อมรับชมรับเชิญเอ้ยรับเชิญรับชม
อืม
ต้องเลงก่อน
เสียงด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันแตกนะ
ยุงอ่ะอย่าเพิ่งกวนใจดิเดี๋ยวติดฟิล์มติด
เฮ้ย
ดูลุย
อืม
ยุงกัดทีเดียวสองตัว อือหือ อย่าเพิ่งกัดได้ไหมอ่ะ ติดปี๊บ
อย่าเอามือไปถูกมันนะ
เอาออกยาก
ค่อย
ระวังแตกนะ
เราต้องใจเย็นๆกัน
ๆอืม ค่อยๆงัดค่อยๆค่อย
เดี๋ยวมันแตก
ๆเนี่ยค่อยๆค่อยๆแล้วมันก็ออก
นี่แกเพิ่งพูด กำลังใช้สมาธิอยู่เลย
อืม
โน้
นะ มีปัญหาอันใดอันอีกหรือ
อืม
เดี๋ยวยัง
อืม
ถือมันตรงอย่างเดียวพอละถือมันตรงก็ก่อยนั่นไปเองมั้ย
ไม่ได้
เหนเป็นอันใดหรือ
ยุงกัดสิ
อืมไก่ยุงตัวนี้กลัวอะไรกันไหม
ยุงกัดสิ อ้าว อะไรเนี่ย
มีผงหรือไง
ใช่ อุ้ย ยุงกัดตา ต้องค่อยๆติดนะ
อืม
มันจะได้สวยๆ
อืม
เพราะว่ามันจะอยู่กับเรานาน
ไม่นานเนาะ
<laughs> ไม่นานหรอกไม่นานอย่างนี้
ทีเดียวแตกมั้ง
<laughs> ไปตกอีกไม่ไหวแล้วนี่ต้องเปลี่ยนเองแล้ว
ตกอีกก็เปลี่ยนอีก ใช่ปะ
ใหญ่
ตกอีกก็เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกก็อีก
ตกอีกท่านเปลี่ยนเองท่านแล้วทีนี้ โหต้องสองพันแปด หน้าจอยังเดียวสองพันแปด
ใครซื้อมาให้
หืม
ใครซื้อมาให้พี่ไม่ใช่พี่ใครซื้อมาให้พี่เนย
เขาเก็บเงินซื้อเองเข้ามา
คืออะไรอ่ะ
โทรศัพท์
ก็ฟิล์ม ก็ฟิล์มนี่ไง ฟิล์มใส่หน้าโทรศัพท์ ใช่ปะ
อืม
แจ๋วยัง มันติดดีอ่ะ
อือหือ ได้แล้วนี่ไง
บ้านท่านยุงชุมนะดูเนาะ
ใช่เลยอ่ะ คือสวยงามแท้
ดีอ่ะติดแล้ววะ
ได้แล้วจ้า นี่ไง
ดีเลยเลี่ยมเลยอ่ะ เนี่ยเอาหน้าจอมาชนกันหน้าจอนี่หน่อยเห็นจะแจ๋วจะจะแหลมไหมนะ
นี่
เนี่ยผมได้แค่นี้เนาะแหลม ใส่เคสเลย โอ้
สุดยอดไหม
อืม
เฮ้ย
ไหลนะ
แบบสี่
โอ้โหกินเข้าไปแล้วนอนไม่หลับมันนะหนู
เฮ้ยรับปุ๋ยเลยอ่ะ
อันแน่หลับปุย <laughs> สี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยไปโรงเรียนนั่งหลับคาโต๊ะอีกบ้าง ฮะ เพราะไอเหนียเนี่ยกินแล้วมันสมองมันตื้อนะนะรู้เปล่า
สวยยัง
สวย
เหมือนได้ใหม่เลยอะ
อ่า
ยังเห็นหน้าพี่เนยดูดิ เหมือนกระจกเลย
เนาะ อืม
อือหือแหลมไหม
นี่แหละ
แหลมไหม
อ๋อเขามีต้องใช้อย่างนั้นนะ
ใช่เขาก็ใช้แบบนี้แหละ
อืม
ที่ร้านที่นู่นที่ผมเขาติดมาเขาก็ใช้แบบนี้
อ๋อ
ถ้าเกิดมันมีฝุ่นอะไรอยู่ใช่ไหมเราก็แบบว่าเอาไอ้เนี่ยออก
อืม
เสร็จแล้วเราก็เอาเนี่ย
เสียบเข้าไป
ใส่เข้าไปใต้ฟิล์มแล้วก็ไปติดติดติด
เออเป็นกูรูอะเนี่ย ไปเลย
ทำไมมันไปอะจ๊ะ มึงขโมยกูเลยพูด
อืม
เดี๋ยวครับมาแกะเลยได้ไหม
มันก็
ได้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 
อยากเห็นน่ะ
อืมแกะเลยแกะเลย
ไปให้ จานนี้ให้
ติดที่อยู่ก่อน
อืม
สั่งสีอะไรมาเหรอ
อืม
สีดำเหรอ
อืม แต่สีดำเลือกสีอะไรด้วย
สีม่วง
อืม
อุ้ยสวยอ่ะ ว้าว เฮ้ยเขาแต่แต่เขาแถมนี้มาให้ติดด้วยนะ
อืม
ข้างหลังอ่ะ
นะ
มีตะกล้อง
เออสวยใช่ไหม เออโอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ติดฟิล์มฟิล์มหลังอีกเหรอ
ใช่
อ่าปฏิโทธรรมดาซะที่ไหนนี่
ว้าย ปัก ไม่ได้อ่ะ
ลองดูดิได้ปะ
อุ้ยอย่าพึ่งกัด มันติดง่ายก็นะ
เออมาติดง่าย
สมาธิ ล้วนๆ ไม่ได้อ่ะ มันติดอันนี้ไม่เป็นอ่ะ
เค้กสวย
อย่าเล่น
สวยมากเลย
นี่
เขาใส่กันแบบนี้อ่ะ ชุบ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 
ต้องไล่อากาศออกให้หมดอ่ะ
เดี๋ยวเอานี่ไปเช็ดดิ
อื้อ คุณเนยไปสวนนะ
อืม
เดินทางสวนเหรอ ทางโน้น
ไม่ได้ไปสวนนู้นนะ
สวนไหน
สวนยายหนอมนู่น
ไปมาสวนยายน้อม
ก็เขาไปช่วยกันทำอะไรไม่รู้อ่ะ
สวนไหนเลยเลยบ้าน ตรงนี้ตรงตรงเม็ดสี
ส สมิธนู่น
ไปเม็ดใช่ไหม
อือฮึ
เราไปช่วยยายน้อมทำสวนนี่ไง ไปใครกัน
ไปแม่
อืม
ไปกับเกียวด้วย
อืมแล้วพรุ่งนี้
โอ้ยมันไล่อากาศออกไม่หมดอ่ะ
ก็ข้างหลังเป็นไงล่ะ เหมือนข้างหน้าหรอกตรงนั้นเอง
ไม่ได้ตรงนี้
อืมข้างหลังก็อย่างนี้
ไม่ไง
เมื่อก่อนก็ติดหลังให้ทิ้งแล้วมันหายไปไหนหรือแกะออก
ฮะ
เมื่อก่อนก็ติดไปแล้วนั่นน่ะ
ใช่ แต่ก่อนเราก็จะคิด
แอปแป้
อืม
แอปแป้นะจ๊ะ
แล้วก็ใส่เคส ใช่ปะ
เรียบร้อยแล้วเอามา ปรากฏว่า
เคสแข็งไหมนะ อ่อนนะ
อืม
อ๋อ
สวยอะเคสอะ
อืม
อือหือเหมือนใหม่
อืม
เช็ดไม่เหมือนหน่อย
ทำเองก็มือเนี่ยนะ แล้วโอ้มีการเช็ดกล้องด้วย